LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เวลาใหม่ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไปศึกมวยรอบเงินชโยทัวร์นาเมนต์พิกัด 123 ปอนด์ขวัญใจสอตะวันรุ่ง สาวศอกคมจากชัยภูมิ ทิชาช้างบ้านราช สาวแข้งดุจากนครราชสีมา เจน่าไวท์แมน สาวกีวีจากนิวซีแลนด์ รอนเต้ ซิมสันเฮ สาวจิงโจ้จากออสเตรเลียศึกมวยรอบ Global House กลางปี พิกัด 140 ปอนด์ชัยชาญเพชรปตอสายโคตรเซียนจอมเตะเมืองนนท์เพชรบุรพาสอแสงชัย มวยศอกคมจากร้อยเอ็ดแพทริกซาน่านักรบแม็กยาบจากฮังการี เออร์ดานกรอเซกมวยสายบวกจากตุรกี และศึกการชิงแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินีขนองศึกกอกัมปนาตมวยจอมฝีมือปะทะมาเทียสคัสซาริโนนักรบโรมันจากอิตาลีลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ถ่ายทอดสดวันนี้เวลาใหม่ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ